สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ 360 องศา Real X นะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องจริงเรื่องแรกในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวแง่มุมชีวิตของม้าทรงที่จังหวัดยะลาครับ ในทุกๆเดือนเมษายนของทุกปีจะมีการจัดสมโภชที่ศาลเจ้าแม่มาผ่อแบหอ ซึ่งที่นี่นะครับจะมีพิธีกรรมที่แตกต่างจากที่จังหวัดภูเก็ตที่เราเคยเห็นกัน ม้าทรงของที่นี่จะไม่มีพิธีเรียกร่างทรงมาประทับม้าทรงนะครับ แต่ม้าทรงจะอยู่ตามปกติ และพอถึงเวลาก็จะแสดงตนออกมา และทำในสิ่งที่คนปกติไม่กล้าทำ เรื่องราวชีวิตของม้าทรงนั้นจะให้แง่คิดอะไรบ้าง เราไปติดตามเรื่องจริง เรื่องนี้เลยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
ผมคิดว่าผมมีความเชื่อ 100%
ต้องเจ้าแม่แกเลือกเอง
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นภาพอย่างนี้ตั้งแต่เล็กแล้ว
เวลางานของคนจีนศาลเจ้าอันนี้ก็มาร่วมด้วยกันหมดนั่นแหละ
ใครจะรู้ว่าสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดยะลา ยังมีเรื่องราวชีวิตของม้าทรงซ่อนอยู่ และกำลังจะถูกเปิดเผยในรายการของเราเป็นครั้งแรก คุณพิพัฒน์ลาภาวัน นอกจากจะรับหน้าที่เป็นม้าทรงมากว่า 33 ปีแล้ว ชีวิตปกติของเขายังเป็นถึงระดับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแห่งหนึ่ง ในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีอีกด้วย จริงๆ แล้วเขาอยากเป็นม้าทรงหรือไม่ เป็นแล้วได้อะไร คงมีคำถามอื่นอีกมากมายที่อยากจะรู้ และที่สำคัญทำไมศาลเจ้าแม่มาผ่อแบหอ จึงเลือกคุณพิพัฒน์เป็นม้าทรง
การที่เป็นร่างทรงนี่คือจะไม่บอกว่าจะต้องการตัวตอนไหนอะไรครับ ก็เหมือนกับมีดลจิตดลใจให้เรามาเองครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้ามีงานถ้าเรามีงานอื่นมีงานราชการอะไรอย่างเงี้ย เรามาไม่ได้ มันก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะมารู้สึกหงุดหงิด อยู่ไม่ปกติครับ
ส่วนคุณสมพงษ์แซ่ลีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นม้าทรงมากว่า 39 ปีแล้ว ซึ่งจริงๆ เขาเองอยากจะเป็นม้าทรงหรือไม่ เพราะชีวิตปกติของเขาก็เป็นถึงเจ้าของร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
กว่าที่ผมจะมานี่ผมต้องทำใจทุกครั้ง ครับ กว่าจะมาเนี่ยเพราะว่าผมจะได้กลับไปบ้านหรือเปล่าครับ ครับ ไม่ใช่ว่านึกจะทรงก็ทรงได้ ไม่ใช่ว่าน้องจะทรงทรงได้ ผมจะทรงทรงได้ไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่เจ้าแม่อย่างเดียว เพราะผมรู้แต่ว่าที่อื่นนะผมรู้แต่ว่าเขากินม้าทรงแล้วก็เขาใช้อาจจะวิชาความรู้ของเขาผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยสัมผัสตรงนั้น แต่ที่นี่ไม่มีอยู่ที่แกคนเดียว อยู่ที่แกองค์เดียว ครับว่าแกจะ เอาใครเป็นม้าทรง
ศาลเจ้าแม่มาผ่อแบหอ ตั้งอยู่ที่บ้านแบหอ ตำบลกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 300 ปีแล้ว และเป็นเหมือนศูนย์รวมคนในหมู่บ้าน แม้ที่นี่จะมีคนหลายศาสนา ทั้งไทยพุทธ ไทยมุสลิม และคนไทยเชื้อสายจีน อดีตพื้นที่แห่งนี้มีคนมาลายูและจีนจำนวนมากมาขุดแร่ ชาวจีนจึงอัญเชิญเจ้าแม่มาประทับอยู่ที่นี่ เพื่อช่วยปกป้องคุ้มครอง ที่สำคัญช่วยรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย จนเป็นที่มาของม้าทรง และทุกๆปีจะมีการจัดงานสมโภชขึ้นในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี
เจ้าแม่แต่ละองค์ชอบเล่นไม่เหมือนกันของแต่ละองค์บางองค์ก็ด้านเดินบันไดดาบบางองค์ก็ กระโดดแทงตัวเองอย่างนี้ แล้วก็บางองค์ก็ ใช้ลวดหนามพันคอ แล้วก็องค์แทงคอแต่ละด้านไม่เหมือนกันแต่ละองค์นะ ต่างองค์ต่าง ถนัดแต่ละด้านกัน
พิธีจะเริ่มแห่เกี้ยวเจ้าแม่ไปรอบหมู่บ้านก่อน และจะกลับมาที่ศาลเพื่อทำพิธีในช่วงเวลาเย็น ซึ่งช่วงนี้จะเป็นการแสดงอภินิหารของเจ้าแม่ ซึ่งไม่มีผู้ใดที่จะเป็นผู้กำหนดได้ นอกจากเจ้าแม่มาผ่อแบหอเท่านั้น และในงานก็พร้อมเต็มไปด้วยบรรดาม้าทรง ซึ่งก็รวมไปถึงคุณพิพัฒน์และคุณสมพงษ์ที่มาจากจังหวัดปัตตานีและสงขลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับเพราะไม่เคยคิดไม่เคยฝันที่อยากจะเป็นม้าทรงก็มาเมื่อก่อนนี้มาดูคนเขาทรงกันผมก็กลัว ไม่เคยคิดเลย ก็คิดว่า ยังไง มันน่ากลัวเพราะเห็นเขาเล่นอะไรกันแผลงๆเล่นมีดเล่นไฟเล่นอะไรอย่างนี้ครับผมก็ไม่กล้าไม่เคยคิดเลย
และแล้วม้าทรงผู้หนึ่งก็เริ่มออกอาการอย่างที่เห็น
จะประทับร่างนี้เรามีความรู้สึกว่ามีอะไรมาบีบที่หัวใจให้เราเต้น เร็วขึ้นแล้วก็เหมือนกับเราหลับไปเลยอ่ะ หลังจากนั้นเราไม่รู้สึกจนกว่าแกจะประทับทรงออก
และม้าทรงแต่ละที่จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งที่นี่จะไม่มีพิธีการเรียกองค์มาประทับร่างของม้าทรง และการถูกทิ่มแทงด้วยของมีคม จะไม่เกิดอันตรายกับม้าทรงแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยกับคนทั่วไป ว่าทำไมของมีคมถึงทำอันตรายกับม้าทรงที่นี่ไม่ได้ ในอดีตที่มาของม้าทรงที่นี่มีหน้าที่ไปหาสมุนไพรในป่าตามที่เจ้าแม่บอก เพื่อนำสมุนไพรเหล่านั้นมาทำยารักษาผู้ป่วยในหมู่บ้าน นอกจากนี้ม้าทรงที่นี่ยังเป็นเสมือนตัวแทนของคนในหมู่บ้าน เพื่อทำหน้าที่รองรับความเจ็บปวด อย่างเช่น งานที่จัดขึ้นในครั้งนี้
ครั้งแรก เขามาขอครับ ทางศาลเจ้าเขาจะหามเกี้ยวมาขอตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จะหามเกี้ยวแล้วก็เขาก็เดินตามอยู่ตลอดเดินตามอยู่ตลอดจนกระทั่งคนแก่ๆเขาบอกว่านั้นเขาต้องการที่จะให้เป็นม้าทรงผมก็บอกว่าผม ไม่รับได้ไหม ผมไม่รับ เพราะผมทำไม่ได้ ผมก็ปฏิเสธ เขาก็ไม่ยอมเขาตามอยู่นั่นนะครับ จนก็เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มา บังคับจิตนะครับ ว่าให้ลืมตัว
อาการม้าทรงแต่ละคนที่แสดงออกมาจะมาจากเจ้าแม่มาผ่อแบหอประทับร่างแล้ว ยังมีเจ้าพ่อเจ้าแม่องค์อื่นๆ อีกทั้งหมด 7 องค์มาร่วมประทับทรงด้วย และไม่นานคุณสมพงศ์ก็มีอาการที่ไม่ใช่ตัวของเขาเองแสดงออกมาอย่างที่เห็น
ตอนแรกๆเลยตอนนั้นผมอายุประมาณ14 ปีครึ่ง ผมก็ยืนอยู่ที่ในศาลเจ้าแม่เนี่ยแล้วก็เอามือตั้งที่โต๊ะผมก็ยืนดู เจ้าแม่ทรงแต่ว่าองค์ที่ทรงตอนนี้เขาเสียหมดแล้วนะเพราะว่าเขาอายุมากแล้ว มันก็มือก็สั่นอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาผมก็กด ผมก็เลยก็ถามแม่ว่ามานี่เป็นไรเป็นไรนี่เป็นไร ใช่ไหมผมก็ตกใจถึงที่หลังเราก็รู้ว่าอ๋อแกจะทรงเรา
ผู้ที่เป็นม้าทรงจะเป็นคนที่เกิดในหมู่บ้านแบหอ และจะคุ้นเคยกับศาลเจ้าแม่แห่งนี้มาตั้งแต่เด็ก การอาศัยของคนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนาในบริเวณหมู่บ้านแบหอ ก็ไม่เป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคใดในการจัดงานแต่ละครั้งกลับกัน งานนี้เรียกร้องความสนใจให้คนในหมู่บ้านได้มาพบปะและชมกิจกรรมร่วมกัน
ของมีคมแบบนี้มันเจ็บนะพวกหนามพวกเข็มอะไรขนาดเข็มทิ่มมือยังสะดุ้งเลย
ก็ศรัทธานะว่า เล่นของมีคมอ่ะเนาะแล้วเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ถ้าให้เป็นเราไปลงก็คงไม่ทำ <laughs> ไม่ทำแน่นอน
ขออภัยนะครับเจ้าของ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มาดูทุกๆปีค่ะ เพราะว่าบ้านเกิดอยู่ที่นี่ก็มาดูตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
งานยิ่งดึกความหวาดเสียวก็ยิ่งทวีขึ้น มีทั้งลวดหนามที่นำมาพันคอ และก็เดินบนบันไดมีด อุปกรณ์เหล่านี้มีการทำความสะอาด และก็ลงอาคมมาแล้วทั้งนั้น ชีวิตการเป็นม้าทรงที่ถูกควบคุมจากสิ่งที่มองไม่เห็น พร้อมกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แน่นอนครับ ไม่มีใครคงอยากจะเป็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้สำหรับคนที่เป็นม้าทรง เพราะคุณเป็นคนที่ถูกเลือกมาเพื่อให้ทำหน้าที่แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านกราบไหว้และนับถือครับ
ผมก็รู้สึกว่า ทั้งดีทั้งไม่ดีครับ คือดีที่ว่าเราเป็นม้าทรงเขาก็ได้ของไหนที่ว่าเจ้าแม่ช่วยคนอื่นได้แกก็ช่วยแกก็ทรงเราให้ช่วยคนอื่นได้ผมก็ดีใจ แต่ถามว่าไอ้ที่ไม่ดีผมไม่อยากเป็นอย่างนี้ มันอันตราย แล้วก็มันไม่บอกแล้วที่ผมบอกมันไม่เก้ไม่โก้ไม่เก๋เลย มีแต่เรื่องอันตรายทั้งนั้นเลย แล้วชีวิตเราเนี่ยน้องมาแฝงกับเขาอย่างนี้มันไม่ใช่ ผมไม่อยากจะมาด้วยซ้ำไปแต่ผมจำเป็นต้องมา เพราะผมอยู่ไม่ได้แล้วไงเพราะว่ามันสุดๆแล้วมันเขาบีบมาสุดๆแล้วครับ
คิดว่าผมได้ทำบุญแต่ถ้าเรื่องอย่างอื่นเรื่องผลประโยชน์เรื่อง ทรัพย์สินเงินทองนี้ไม่มีครับไม่เคยได้รับมีแต่เสีย มีแต่เสีย ไม่เคยได้รับเลย เพราะไม่ขอรับด้วย คือได้ความสบายใจครับคือได้ช่วยคน นั่นเองครับ
ชีวิตการเป็นม้าทรงนับว่าเป็นการเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแม้จะต้องเสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อพิธีนี้จบลงและผ่านไปได้ด้วยดีภาพอาการของเหล่าม้าทรงที่ทุกคนเห็นแม้จะไม่มีคำอธิบายของคำตอบได้ชัดเจนนักว่าทำไมของมีคมจึงทิ่มแทงร่างกายของม้าทรงไม่เข้าแต่มันก็คงไม่สำคัญเท่ากับการที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพ และศรัทธาต่อศาลเจ้าแม่มาผ่อแบหอแห่งนี้ครับ
เท่าที่ผมเห็นมาสัมผัสมานะครับตั้งแต่เกิดมาเห็นแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมมีความเชื่อ 100% เพราะหนึ่ง จากการที่ว่าที่นี่มีร่างทรงนะครับร่างทรงหรือมาเรียกว่าม้าทรงเนี่ยก็จะไม่เหมือนที่อื่น จะเป็นการทรงสำหรับลูกหลานเท่านั้น ครับแล้วก็ม้าทรงแต่ละคนก็มีอาชีพเป็นของตัวเอง ครับการทรงก็ไม่เหมือนที่อื่น
สังเกตว่าเขาก็เป็นคนที่ว่าลูกหลานที่เขา ไม่เกเรไม่อะไรเลยค่ะ ความรู้ก็ไม่ได้เรียกว่าความรู้ไม่มีความรู้เป็นคนที่ว่าดีทุกคนก็นับถือกัน ค่ะเจ้าแม่แกเลือกเองทั้งนั้นเลยค่ะ
สมัยก่อนอยู่ในนั้นในบ้านศาลเจ้าทุกที่สมัยเด็กๆมาเล่น เวลางานของคนจีนศาลเจ้าอันนี้ ตรุษจีนนั้นเราก็มาร่วมด้วยกันหมดนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นภาพอย่างนี้ตั้งแต่เล็กแล้ว ก่อนที่มาเป็นกำนันเป็นผู้นำก็เห็นภาพ ความผูกพันของระหว่าง สองวัฒนธรรม คือชาวมาลายูกับชาวจีน
เพราะงั้นตรงนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างของความสมานฉันท์เป็นตัวอย่างของความปรองดอง เป็นตัวอย่างของความรักความสามัคคีกันจริงๆนะครับ
ระหว่างที่เราเปิดเรื่องราวชีวิตของม้าทรงในจังหวัดยะลา เราก็ได้เห็นอีกหลายหลายด้านของคนที่นี่ ที่มีความรัก ความสามัคคี จนทำให้เกิดความสงบสุขขึ้น ท่ามกลางคนหลากหลายเชื้อชาติ หลายศาสนา ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน ส่วนความเสียสละของม้าทรงทำให้วัฒนธรรมประเพณีที่อยู่คู่ศาลเจ้าแม่มาผ่อแบหอมากว่า 300 ปี ถูกสืบทอดต่อกันมาจนชั่วลูกชั่วหลาน และนี่ก็คือเรื่องราวอีกด้านหนึ่งของม้าทรง ที่ใครหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่มันเป็นเรื่องราวชีวิตที่เกิดขึ้นจริง ของเหล่าม้าทรง และคนในครอบครัวม้าทรง ที่สืบทอดกันมาทุกๆปีเลยครับ
ก็ห่วงค่ะ ถามว่าห่วงไหมก็ห่วง แต่ว่าเหมือนกับเป็นหน้าที่ที่พี่บอกเป็นบทบาทหน้าที่ของเขาอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าการปีละครั้งเองที่ไปคล้ายๆว่าเล่นมีดเล่นดาบเพราะปกติแล้วจะไม่จะเป็นทรงที่ว่า เหมือนที่บอกคือดูแลคล้ายๆว่าดูแลรักษาส่วนมากคนที่จะไปหาท่านนี่จะเป็นลูกหลานที่แกดูแลอยู่
สิ่งที่เหล่าบรรดาม้าทรงปฏิบัติและแสดงออกในพิธีไหว้เจ้าแม่ที่ศาลแห่งนี้ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความศรัทธาที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนะครับ และไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำหรือเป็นร่างทรงแบบนี้ได้ นี่คือเรื่องราวชีวิตที่ยังคงเกิดขึ้นทุกๆปีที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ